สวัสดีค่ะคุณแม่
เอาเอาที่พี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับเนาะ
ไปไสมา
เอา
ไปนามา
โอ้ มื้อนี้คือเป็นสีสดใสเนาะมื้อนี้เนาะคุณ
ตกไปปล่อย
ไปนามา
แม่เนาะ
ไปนามา
โอ้ ไปนามา
สวัสดีครับเป็นสิน
ค่ะ หวัดดีค่ะ
ค่ะ
คือมาแต่ไสกับ
มาแต่นาตั่ว
เป็นหน้าบ่
แม่น ไปนา
บ้านเอาว่าเขาได้จังไดหรือบ่ได้เฮ็ด
บ่เฮ็ดเดะ
บ่เฮ็ดบ่
แม่น ให้ซุมน้องซุมเอื้อยเฮ็ดให้กิน
อ๋อ
โอ้
อืม
ตาไปชมทุ่งซื่อซื่อ
ไปส้มทุ่ง
ไปชมทุ่งเฉยเฉย
คือว่าป่าหลายแท้
ไปยามปลามื้อเช้าได้ปลาข่อตัว
อ่า
นี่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 ได้ส่ำนี่ล่ะ
เอาใส่เอาใส่หยัง
อืม
ใส่อิหยังล่ะ ตุ้มที่พ่อตู้หวันสานน่ะแหม
ใส่ใส่ตุ่ม
โอ
บ่
้
เออ
ใส่ตุ่มมันเข้าตุ่มเด้อ
แม่น
คือเห็นมาได้มาหลายรอบแล้วปลาคอเนี่ย
แม่นเอามื้อเช้าเอาไปแกงใส่สายบัวเดะล่ะอยู่วัด
อืม มาบ่ทันหัว
ค่ะ
แม่น
ตาหัวตามาหัวตาเข้าไปหาปู บางใดเนี่ยบางบ่ายๆจังว่า
เออ อั่น ซุมอั่น อิหยังเกาะ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาอยู่บ้านว่าหมู่เจ้าไปปู่ไสก็ว่าฝนตกแรง
ปูเน่า
เออ ปู่เนา
ปูเนา
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ว่าเอาคือไปเอิ้นปูเอาเพิ่นซื้อนั่นนำไปสินมันเพิ่นว่าเอาซื้อนี่ล่ะเพิ่นก็มีซื้อซื้ออีกซื้อหนึงอยู่เพิ่นว่า เอิ้นซื้อนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าจังหมู่คือหมู่
เด้ เลขมีที่มาเพิ่นเอามาให้แล้วนี่
ค่ะ
เลขมีที่มา
แม่น อันที่ว่า
ชุดสามตัวแม่นบ่เอา
แม่น ที่ว่าแปดกับเก้า
เดี๋ยวดูเบิ่งชุดอันนี้แม่
อืม อ่า
เลขมีที่มาที่เพิ่นให้มาเนาะแม่สินเนาะเอาแม่สินทีนะ
แม่น
อันนี้ที่เพิ่นให้มา ครับเอาผู้มะผู้ขาบดีมานั่งพี่อ่า
ปีละหนู
<chuckles> ขาบ่ดี <chuckles>
อันนี้นะครับเนาะ
แม่น
ชุดมีที่มาเป็นชุดสองตัวบนล่าง
แม่น
นะครับนี่ครับวิ่งบนแปดกับเก้าพี่น้อง
แม่น
แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่วิ่งล่างวิ่งศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดระวังศูนย์สามเมสินผมวางวันหนึ่ง
นั่นแหล้ว
ชุดสามตัวอืม
ข้อยยังบ่ทันได้ถามบ่าวเฒ่าอยู่ว่า
ครับไหน
เลขเจ้ามา เจ้าเน้นตัวใดบัดทีนี้
ผมบอก
แม่น
ผมเน้นศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้านะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สอง
บ่
กับศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สองแล้วก็เจ็ดห้า
แต่ว่า ถ้าเราตีสามตัวอิหยังเกาะ เราว่าอิหยังเกาะ สอง สองเจ็ดศูนย์บ่รึ
เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดห้าศูนย์
ค่ะ
เออ
ของบ่าวเฒ่าเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดห้าศูนย์ ของเพิ่นได้สามตัวมาตัวใดเดี๋ยวจังรอ
อืมแม่น
นะครับเนาะเพิ่นส่งมาให้แล้วมีจะหางเพิ่นส่งมาให้จะหาง
อืม หนึ่งสองสามสี่
สามตัวเลขมีที่มา
ห้า หก เจ็ด แปด หาง
ปาดแปดหางหมดเตะ
แม่น
อืม
แต่มันเป็นสามตัวเบิด
สามตัวหมด
แม่น ซื้อตัวละสิบบาทก็แปดสิบบาท
เขา เขาตลอดบ่
ก็บ่ทันได้ลองเบิ่งจักเที่ยเดะ
ตาวที่เพิ่นเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เห็นบ่
แม่น
เพิ่นเพิ่งส่งมาให้
แม่น
เป็นชุดสามตัว
แกเน้นว่าให้แม่ครัวซื้อไว้แหน่ว่าซั้น ตัวละสิบบาทก็บ่เป็นหยังว่าซั้น
อ่า ครับอืม
จ้ะ
อืม เพิ่นก็อยากให้แม่ครัวถูกประมาณนี้ล่ะมั้งคิดว่า <laughs>
อ่า เอานะครับเป็นชุดสามตัว
อืม ถ้าคุณจะเอาลงคลิปก็เอาลงเลยนะ
ครับ เพิ่นว่าบ่
แม่น
อ่าเอานะพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวเบาถอดจังจะเขียนให้
อืม แม่น
ว่ามีชุดใดแน่ท่านผู้ชม
อืม
นะครับผมเป็นเลขชุดสามตัวนะครับเลขชุดสามตัวมีที่มา
เลข แม่นเลขมีที่มา
ครับ
เพราะว่าเลข เลขสองตัวเพิ่นก็จับให้แล้ว
อ่า
อืม มันก็เลยเหลือเลขสามตัวเพิ่นส่งมาให้
เลขสองตัวเพิ่นเด่นให้เด่นให้ตามนี้
แม่น
นะครับเนาะ
อืมเพิ่นเน้นตามนี้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวชุดสามตัวเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้พี่น้อง นะครับเนาะชุดสามตัว บ่แน่เดิพี่น้องครับ งวดนี้เนาะครับเนาะเอาไป
ก็บ่
ซ่อมเบิง
แม่น เอาไปส่องเบิ่งซะก่อน
อ่า
เอาไปส่องเบิ่งซะก่อน ห่าเที่ยมันเข้ารอบรุ่นเราจั่งตาม
อืม
เนาะ
อ่าเอา
ค่ะ
แม่น
อ่าคือว่าปลาซิวอยู่หนองหลายบ่ได้ไปสอนบ่ปลาซิว
เขาไปใส่ด่างแหมบ่าว
เออ
เขาไปใส่ด่างเอาตั้งแต่น้ำบ่ทันหลายพู้นล่ะ
เออ
ได้หลายอีหลี
ปลาซิวติ
แม่น
อืมเอาพี่น้องเนาะเข้าประเด็นเดี๋ยวเพิ่นว่าโอ้ยบ่าวเฒ่า <laughs> เออ
<chuckles>
ส่วนแม่สินคุยลบหน้าลบหลัง
แม่สิน แม่สินก็ยังเขินอยู่
<laughs> เอา
เอ้ย
ค่ะ ไปนามาติแม่
แม่น
โอ้ เดี๋ยวมีโอกาสดีเนาะ
เอาผมเขียนให้ไหน
เดี๋ยวแม่สิน เดี๋ยวจะพาบ่าวเฒ่าไปล่องปลาซิวนำ <chuckles> เอาค่ะ มาเบิ่งชุดสามตัวนำกันเนาะค่ะ
เลขมีที่มานะครับเนาะที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกหกชุดสามตัว
บน
อ่าสามตัวก็ได้มีตัวใดนะครับ
อ่า แปดสองเจ็ด
มีมีจะหางแปดหางป่ะ
แปด
แปดสองเจ็ด
แปดสามเจ็ด
แล้วก็แปดสามเจ็ด
แปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
อืม
ห้าแปดเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
โอ้ ส่วนมากจะเป็นเจ็ดท้ายเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
อืมแต่ว่าไอ้ชุดที่เพิ่นเน้นแปดกับเก้านี่มาเพิ่นให้ตะลักไอ้มีหาแปดเจ็ดพร้อมติครับ
แม่น
อืมเพิ่นมีชุดเน้นมาบ่
เพิ่นบ่ บ่ว่าหยัง โอ้ นี่เด้ นี่เด้ แปดสองเจ็ดกับแปดสามเจ็ด
เน้นแค่นี้
แม่น
อืม คือจะเน้นตัวเก่าเนาะบาดนี้
อืม
เก้าสองเจ็ดตัวหนึ่ง
เนาะแม่
เก้าสองเจ็ดตัวนึง
ค่ะ
แม่น อ่าสามตัว
อ่า
เลาก็สิอยากให้แม่ครัวถูกตั่ว เลาเหลือโตนแม่ครัวบ่วะ เลาก็ส่งมา
เออ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
เธอก็ซื้อไว้เลยตัวละสิบบาท
ใส่เพิ่นส่งมาให้
แม่น
นี่ครับเลขมีที่มาชุดสามตัวนะครับเนาะครับมีแปดหางแต่ว่าผู้ใดชอบเนี่ยเอาตัวที่เพิ่นเน้นมาให้
แต่ว่า แม่น
นะครับเนาะเพิ่นให้มามีแปดสองเจ็ด แปดสามเจ็ด แปดสี่เจ็ดห้าแปดเจ็ด
แต่ว่าเล เลขสองตัวเขาเจ้าก็บ่เคยหลุดเที่ยเนาะ
ครับเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ด เก้าสี่เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดนะครับนี่เป็นชุดสามตัวพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเน้นให้สามคู
แม่น แม่น
แปดสองเจ็ดแปดสามเจ็ด
เราก็แนมๆเบิ่งซะก่อน
เก้าสองเจ็ด
ค่ะแม่
อ่าเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้งวดแรกเนาะ
เออ แม่น เราก็แนมๆเบิ่งซะก่อน
แนมเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับเนาะแนมเบิ่งก่อน
ถ้ามันเข้าเดี๋ยวแม่ครัวสิตามให้เนาะ
ครับผมอืม
ค่ะ
อืม ถ้ามันเข้าเราก็ตาม
อ่า
มันสิเข้าตัวโต๊ดก็ถือว่ายังดีเนาะ
ครับ แมน
ค่ะแม่
อืม
ท่านผู้ชมกับแปดหางนี่พี่น้องนะครับชุดสามตัวเลขมีที่มาเพิ่นส่งให้เมสินพี่น้อง
แม่น
ชุดสองตัวเอ้าแต่ว่าชุดสองตัวแปดกับเก้าอันนี้เพิ่นคือให้
บ่ เพิ่น เพิ่น เพิ่นสิจับตัวกลับก็บ่จักเดะนี่
เพิ่นคือให้อยู่หลัก
เพิ่นสิจับตัวกลับเดะนี่เห็นบ่
อ่า
นั่นเนาะ
ครับแต่ว่าเพิ่นเอามาอยู่แปดกับเก้ามาอยู่หลัก
แม่น
หลักร้อยเนาะ
แม่น
เออแต่ว่าเพิ่นวิ่งบนแปดกับเก้าอยู่ดิพี่น้องแต่ว่า
แม่น ก็เจ้าเดียวกันคือเก่า
ครับอืมแต่นี่ชุดสามตัว อันนี้ชุดสองตัวท่านผู้ชมนะครับเราแคปหน้าจอไว้เลย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ชุด
เพิ่นอาจเป็นหยังคือว่าหลักสิบกับหลักหน่วยคือบ่คือกัน คือบางทีเพิ่นย้านเก้ามาอยู่หลัก
แปดเพิ่นพนำมาอยู่หลักร้อยเด้
หลักร้อยแม่นคือ
กับเก้า
เพราะว่าของเขาเจ้ามัน
พันพันเพิ่นตัดเพิ่นเพิ่นตัดเอาตัวหนาเด้เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
แม่น
นะครับเนาะแปดสองแปดสามแปดสี่เพิ่นเพิ่น
ฮึ ฮึแม่นเขาเจ้าว่ามันสิเป็น มาเป็นหลักร้อยบ่ เพราะว่ามันเป็นหวยวิ่งเนาะ
<laughs> อ่า เพิ่นเลยเอาเอาเจ็ดมาไว้ไทยโ
ค่ะ
แต่ว่า
อ้แต่ว่าเจ็ดเพิ่นอยู่ไทยเด้
จั่งว่านั่นแหล้ว
อืม อืมเจ็ดอยู่ท้ายเนาะครับท่านผู้ชม
อันนี้เพิ่นสิจับสูตรใดเราก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้
ฝันบ่เขาไม่สิน
ค่ะ
แม่ครัว
ฝันบ่บ่ฝันบ่
โอ๊ย ฝันก็จื่อบ่ได้แหมหมู
อ่า
ค่ะ
ฝันกับจื้อบ่ได้
แม่น
อืม
มันสิเฒ่าหน้าเฒ่าหลังไปแล้วบ่
อืม
มันคือจื่อบ่ได้
<laughs> เอาบ่แม่นจะมีศูนย์บ่ฝันและจื้อบ่ได้
หือ
อืม
อืม
แต่ว่า อั่น สายทางใดน้อโทรมาก็ว่าศูนย์ล่างประกัน ศูนย์ล่างอยู่เดะ
อืม ศูนย์ล้างก็จะว่ามันใจศูนย์เลย
ค่ะ
แม่น เขาเจ้ามั่นใจศูนย์เลย
ศูนย์ผมก็มักอยู่ดิแม่สินผมก็มักติดพอดีติดเลขกับของฝัน
แม่น มันก็สิติดเลขบ่าวเฒ่าแหน่
แต่ว่าฝันมื้อเช้า
ก็ติดเลขแม่สินแหน่ก็คือศูนย์
ค่ะ
อืม
สาม
ค่ะ
อืม
แม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะ
อืม
เอาศูนย์สามก็มีโอกาสมาดิแม่สินผมหาจังซี่
ฝันว่าใด
ฝันย่ำฝันผู้เฒ่าพาไปวานแห
เอ้า
ผู้เฒ่าเป็นคนวานผมเป็นคนงุ่มอืมวานแหผมได้ปลาคอใหญ่ผมงุ่มได้ปลาคอใหญ่
บ่
จะใส่ของ
อย่าว่าออกเด้อ
<coughs> มันมันตัวใหญ่อะไรมันหลุดบาดเนี่ยเออ
<laughs> ออกเลยบ่บัดนี้
บัด ผู้เฒ่าศูนย์คักแล้วว่าศูนย์จังไหนบ่พากลับจะเอาปลาเก่าแล้วว่าจะเอาปลาคอตัวเก่านี่ให้ได้ว่าซั่นแล้วว่า
เอ้า
แล้วว่าจะปลาคอตัวเก่าให้ได้ว่า
บ่เป็นตัว เอ้า สิบ่เป็นตัวเก่าบ่บาด
จักแล้วเจ็ดสองจังว่านี่นี่จังว่าสองเจ็ดนี่พี่น้องสองเจ็ดเพิ่นติดอยู่ที่ของเลขมีที่มานะ
แต่ว่าแปดปลานี่ต้องเป็นแปดกับเจ็ด
อืม นี่แล้วก็พี่
เอ้าแม่สินลองแปลเบิ่งดูมันสิเป็นตัวใด
ปลา ปลานี่ต้องเป็นแปดกับเจ็ด
อืม
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์ก็ว่าศูนย์ แต่ว่าสิ
เราศูนย์แห้ง
สิตึกเอาปลาตัวเก่า
อืมแล้วว่าป่าตัวเก่าหันผู้เฒ่าเก้าศูนย์สามบ่
หือ
อืม
คือว่าจั่งซั้น <laughs> มันสิบ่เป็น
นะ ตัวเก่าเลยค่อยที่ที่เคยออกสามตัวที่ของผมเก้าศูนย์สาม
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดก็เป็นได้ เพราะว่า
อืม
ปลานี่เป็น เป็นเจ็ดเป็นแปดเดะ
อืม
จ้ะ
ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปด ศูนย์เจ็ด
ศูนย์คักแล้วศูนย์คัก
แม่น
อืม
ศูนย์เจ็ดนี่ก็เป็นได้แต่ว่าศูนย์แปดเป็น
อืม
เป็นบ่ได้
อืม
สูตรของแม่ครัวเดะ
อ่า
ค่ะ
สูตรของแม่ครัว ศูนย์แปดเป็นบ่ได้
เอ้าแต่ศูนย์สามตรงกับผมไม่กลัวเด้ศูนย์สามถ้าถ้าตีตัวเก่านะ
แม่นศูนย์สาม แม่น ตัวเก่าน่ะ
ศูนย์สามนะ
แม่น
อืม <coughs> ฝนตกบ่เมื่อคืนทั้งนี้คือ
ตกเบิดคืนเบิดวัน
แห้งบ่
รินหยุด แบบบ่ขาดสายเลยแหมหมู
อืมค่ะ
บ่
แม่น
มื้อวานคือมืดมาคักแต่ตกแห้งบ่ที่แรก
แรง
แห้งอยุ่นบ่
มื้อวานนี่ฟ้าแรงคัก
ฟ้าก็แรง
อืม
ฟ้าเหลื่อมเทิงร้อง
อืม
แม่น ฟ้าแรงพร้อม
ค่ะ
อืม
บัดนี้มื้อคืนก็รินเบิดคืนบัดนี้
อืม
อืม
โอ๊ย นอนคอลอคอลออยู่ผู้เดียวฝนตกรินว่าซั่น
โอ้ย คือบ่ฝันเห็นงูแน่นอน
บ่ฝัน เออ
สร้างบ่ฝันเห็นงูเดี๋ยวว่า
นอนผู้เดียวนี่
อ่า
ซั่น
จ้า
เอา
<laughs>
นี่มาแล้วเลยแวะมาหา
แคปหน้าจอเนาะค่ะเลขมีที่มาเนาะค่ะ
ไปสาย มาสาย
แม่ครัวปู่สี่ศูนย์เพิ่นเอามาให้มาฝากเนาะค่ะท่านผู้ชม
เรามักมักตัวไหนมักศูนย์
งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ชุดสามตัวเนาะค่ะ ชุดสามตัวก็จะให้มาแปดคู่เนาะค่ะแปดหาง มีแปดสองเจ็ด แปดสามเจ็ด แปดสี่เจ็ด ห้าแปดเจ็ด
อ่าลองเบิ่ง
แต่แต่เก็บ
เก้าสองเจ็ด เก้าสามเจ็ด
ชุดสามตัวนี้พี่น้องครับลองไปหาอาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวนะหาลอตเตอรี่ไว้เนาะ
เก้าสี่เจ็ด แปด หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นเน้นมาให้สามคู่เนาะค่ะ
สินเนาะ
แปดสองเจ็ดแปดสามเจ็ด
ผู้ใดมักหน่อยคู่เก่าตัวที่เพิ่นเน้น
แล้วก็เก้าสองเจ็ดเนาะค่ะผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เล่นห้าบาท เต็งห้าบาทโต๊ดห้าบาทไปยังดี
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ